เฮ้ยยิ้มมาแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้ยิมจะยิมจะไป ไปไปให้อาหารเต่า
ไปให้อาหารเต่าใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ
ใช่
ก็เป็นวันเด็กเนาะแต่ว่าวันนี้ทุกที่ปิดหมดเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้แม่เลยจะพายิมไปวัดนะคะ เป็นวัดโพสพผลเจริญนะคะ มีมีให้อาหารเต่าให้อาหารปลาเยอะแยะเลย เดี๋ยวแม่จะพายิมไปให้อาหารเต่ากันไปเลยไหม
ไปครับ
ค่ะไปกันเลย ถึงหรือยังคะน้องยิม
ถึงแล้วครับ
นี่นะคะ บรรยากาศวัด โอ้ร่มรื่นมากเลย ครับ ครับ
มีพระด้วยนะ
ไหนมีพระเราต้องทำไงครับ มีพระเห็นพระต้องทำไงครับ
เห็นมีสีทอง
ใช่ มีพระต้องทำไง ทุกครับ ตาเดี๋ยวแม่พาไปทำบุญก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารเต่ากันโอเคไหม
โอเคครับ
ดูซิว่าที่นี่จะมีเต่าเยอะขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวใส่เสื้อก่อน
เต่าเยอะ
พ่อใส่เสื้อให้หน่อย ร้อน นะคะ อันนี้ก็มาถวายสังฆทานนะคะ ฆ่าเชื้อปะ นี่ฆ่าเชื้อของเราไหม ของเราก็มี
นี่ไง
อ่ะอ่ะฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ นี่ค่ะ ไหนกดออกไหม
ไม่ออก
เนี่ย ทางอันนี้ไหม
ไม่ออกเลยอ่ะ
นู่นที่นวานุ่น
เอ้ย ไหนอะ
ฆ่าเชื้อก่อน
พระเชื้อ
ไป อ่ะไปถวายสังฆทานกันก่อนเร็ว ยิ้ม ทางนี้ ไหน
อันนี้เหรอ
ใช่ นี่ครับนี่นี่ เอาไหน
อ๋อนี่ครับ
เอานี้ใช่ไหมโอเค
มีดอกไม้ด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวให้พ่อช่วยถือ
คอควายอ่ะ
ใช่คอควาย นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาน้องยิมนะคะ ไปถวายสังฆทานค่ะ ยิมไปไหว้พระกันปะ อันนี้ถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องยิมไปไหว้พระ นี่ในโบสถ์
ถอดรองเท้าด้วยนะ
ใช่ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ ไปเราจะไปให้อาหารเต่านะคะ นี่
บ่อเต่าอยู่
ไหน เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน บ่อเต่าไปทางไหน มหาเจดีย์คืออันนี้หรือเปล่า
กำลังสร้าง
ใช่ไหมมหาเจดีย์กำลังสร้างใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้บ่อเต่าไปทางนี้ครับ เยี่ยม บ่อเต่าไปทางนี้ ไปดูกันว่าจะมีเต่าเยอะหรือเปล่า ใช่ไหมยิม ยิม ยิมว่าเต่าจะเยอะไหม
แต่ เยอะนะ
เออว่าจะเยอะเนาะ หิวน้ำไหมยิ้ม
บอเต่าเยอะมากเลย
ไหน
เยอะ
เต่าเยอะไปหมดเลยนี่พอเต่า
บอเต่า
อุ้ยดูน้องสิยิ้ม
อันนี้อันนี้แปลว่าเชื่อว่า ตอเต่าไม่ใช่เหรอ
ต่อเต่า
เนี่ยตอเต่าน่ะ
เฮ้ยเขาซื้ออาหารกันตรงไหนอะ
เนี่ยที่มันกินแตงกวาเนี่ย
ใช่ปะ
ใช่
ให้เขากินแตงกวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ยเพื่อนๆดูสิ
เฮ้ยเต่า
เนี่ยใต้อันนั้นอะเขาเรียกว่าใต้เจดีย์อะเต็มเลยอะ
<laughs> น่ารักอ่ะ
เฮ้ยว่าเขาซื้อเขาซื้ออาหารเต่ากันตรงอ๋อนู่นไงวะเห็นนะ
อืมเดี๋ยวละ
เดินเดินไปข้ามซื้อให้น้องหน่อย ไหนตรงไหนมีอีก โหยเต็มเลยอะ เต็มไปหมดเลย นี่นะว่ามาแล้ว
นี่ ดูดิมันมันมันไปแล้ว เนี่ยมันจะไปอ่ะ
นุ่นดูตัวนู้นเขาทะเยอะทะเยอะหัวมองอยู่นะ
อุ้ยเป็ด
นี่ยิ้มนะมาเข้ามาแล้ว
โอ้
ยิ้มเอาจิ้มแล้วก็ป้อนน้อง ว่าระวังนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องน้องว่าป้อนป้อนตัวนู้นนุ่นน้องว่าน้องว่าป้อนตัวนู้นเดี๋ยวตัวนี้ให้น้องป้อน อ่ะยิ้ม เฮ้ย อุ้ย ง่ำ ฮ่าน้องว่าลงไปข้างล่างเลย อุ้ยคิมเขารู้งานมากอ่ะ เขาแบบว่าเขาไม่กลัวคนเลยนะ ดูดิ ไม่กลัวคนเลยอ่ะ น่ารักอุ้ยยิ้มขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อ่ะจิ้มดิจิ้มจิ้มป้อน มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องกลัว โอ้
ตัวเนี้ยมันจะกระโดดนะ
อ่ะถอยหลังมาถอยหลังมา ยิ้มจิ้มไม่ได้อะ เออนั่นแหละ เอาให้ตัวไหนให้ตัวไหน
ก็ตัวเล็ก
ตัวเล็กเขาไม่กินนะสิยิ้มให้ตัวใหญ่นะ
กินได้ตัวใหญ่ก็ได้
อ่ะตัวใหญ่ตัวไหน
ตัวเนี้ย
ระวังลูก โอ้ย อุ้ย
ยิ้มขอโทษ
ไม่เป็นไร ครับ เฮ้ยยิ้มมาแล้ว <laughs> แม่รู้สึกกลัวเหมือนกันนะเนี่ย งับ
เนี่ยกินเข้าไปแล้วแม่
ครับ อร่อยเลย อร่อยจริงๆนะ <laughs>
แม่ไปให้ตรงนู้นไหมล่ะ
เอาตรงนี้แหละครับ เนี่ย เนี่ย เขามาเอาอีกแล้วยิม ยิมมาแล้ว <laughs> ว้าวว้าป้อนสิ น้องป้อนไม่ทันเนี่ยตัวเนี้ย มาแล้ว มาแล้ว งับ โอ้ เสียวหลัง เสียวข้างหลัง ตัวนั้นหลับอยู่ นี่นี่เขารอกินอยู่เนี่ย อ่า นี่นี่นี่
แม่ คุณครับ
ยิม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
ไหนอย่าลืมอะไร
คุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องยิมด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
คุณติ๊กติ๊กจะกอุ่นติ๊กติ๊ก
ลาไปกับพี่เต่า
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka.